กลับมาอย่างยิ่งใหญ่ จัดให้แบบเต็มคาราเบล ครบรอบ สิบแปด ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์กับมหาวิทยาลัยแห่งการสร้างสรรค์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมสู่ความยั่งยืน วันที่ หก ถึง สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายในงานพบกับกิจกรรม Open House การจัดนิทรรศการ การแข่งขันทางวิชาการ การแสดงผลงานนวัตกรรมที่โดดเด่นจากหน่วยงานต่างๆ และร่วมชมผลงานนวัตกรรมจาก ยู ทู ที ชม นิทรรศการพลังงานสะอาด นิทรรศการครูของแผ่นดิน นิทรรศการจากสวนสู่เมืองระบบส่งผักขายตรงสู่ผู้บริโภค กิจกรรมอบรม New Metric การอบรมและฝึกซ้อมระบบควบคุมอัตโนมัติด้วย พี ซี แอล ระบบควบคุมสัญญาณไฟจราจร กิจกรรมเปิดประตูสู่เทคโนโลยี นวัตกรรมระบบราง การแข่งขันยิงจรวดขวดน้ำระดับนานาชาติ International พี เอ็น ยู Water Rocket กิจกรรม Crash Landing on Comet จำลองหัตถการทางการแพทย์ กิจกรรมอบรมและให้ความรู้การตั้งครรภ์ในวัยรุ่น และการจัดการความเครียดในวัยรุ่น นวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ด้านเทคโนโลยีทางการเกษตร จำหน่ายผลิตภัณฑ์จากฟาร์มเกษตร พี เอ็น ยู Farm Outlet อานาซีด Award สองพันยี่สิบสาม นิทรรศการศิลปวัฒนธรรมมลายู การแข่งขันตอบปัญหาวิชาภาษาอาหรับ การประกวดหนังสั้นระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กิจกรรม English Quick Quizzes ระหว่าง British English ปะทะ American English นิทรรศการเปิดโลกแดนมังกรสอนศิลป์ภาษาจีน การประกวดดาวเดือน พี เอ็น ยู สองพันยี่สิบสาม การประกวด พี เอ็น ยู Folk Song Contest ตลาดนัดพบแรงงานย่อย ศูนย์บริการจัดหางานเพื่อคนไทย และ เอ็ม จี ที Walking Street Food Festival อย่าลืม หก ถึง สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบกันในงาน มหาวิทยาลัยแห่งการสร้างสรรค์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมสู่ความยั่งยืน กับ สิบแปด ปีแห่งการครบรอบวันสถาปนา มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์